ມື້ນີ້ສາວມິກມາລັກໜໍ່ໄມ້ຈັງໄພໄປແກງ. <laughs> ນີ້ໆ ລາວຫວງຄືຫຍັງເນາະ ໜໍ່ໄມ້ຈັງໄພເນາະ ເວົ້າຄ່ອຍໆ ດຽວເພິ່ນຊິໄດ້ຍິນ. ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບສາວມິກອີກຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າ ມື້ນີ້ກໍສາວມິກຊິມາເອົາ ລັກໜໍ່ໄມ້ຈັງໄພພໍ່ໄປແກງອີກຄືເກົ່າຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ສາວມິກມາລັກໜໍ່ໄມ້ຈັງໄພໄປແກງ. <laughs> ນີ້ໆ ລາວຫວງຄືຫຍັງເນາະ ໜໍ່ໄມ້ຈັງໄພເນາະ ເວົ້າຄ່ອຍໆ ດຽວເພິ່ນຊິໄດ້ຍິນ. ລາວຫວງຄືຫຍັງໜໍ່ໄມ້ຈັງໄພລາວ ລາວໄວ້ໃຫ້ມັນເປັນລຳໃຫຍ່ເນາະ ໄວ້ໃຫ້ມັນແກ່ຫັ້ນແຫຼະ ໄວ້ໃຊ້ ໄວ້ເຮັດຮົ້ວເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ເນາະ. ສາວມິກກໍມາລັກ ລັກເອົາໄປແກງກ່ອນເນາະ ຈັກຍອດເນາະ. ຂໍແດ່ເດີພໍ່ເດີ ຂໍໄປແກງແດ່ເດີ. ຮຽບຮ້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍເລີຍພີ່ນ້ອງ ຍາວໆເລີຍເນາະ. ດຽວຖ້າໄປປອກເນາະ. ໄດ້ມາແລ້ວສອງອັນ ກໍຂ້າງຫຼັງເຮົານີ້ເນາະ. ມາເອົາເພີ່ມອີກໜໍ່ໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ ຫຼັງຈາກເຮົາໄປເອົາໜໍ່ໄມ້ມາແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ເຮົາຊິມາເອົາຜັກຄະເນາະ ເອົາຜັກຄະໄປໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້. ຍອດງາມເລີຍເນາະ ນີ້ຜັກຄະຍອດງາມ ງາມ ນີ້ ໄດ້ແລ້ວຈ້າ ຜັກຄະເນາະ ງາມໆເລີຍ ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອມໆ. ສຳລັບຜູ້ມັກເນາະ ສຳລັບຜູ້ມັກກໍວ່າຫອມ ສຳລັບຜູ້ທີ່ວ່າບໍ່ມັກກໍວ່າເໝັນ ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ດຽວຊິໄປຫາເກັບຜັກສະແງງຕໍ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄປກັນເລີຍເນາະ. ສາວມິກມາເກັບຜັກສະແງງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນແດດເດ້. ນີ້ ປ່າເຂົ້າກໍງາມໆເນາະ. ອັນນີ້ຄືທົ່ງນາຂອງສາວມິກເອງເດີເນາະ. ອັນນີ້ກະເຂົ້ານາຫວ່ານສາວມິກເນາະ. ອັນນີ້ຊິເປັນເຂົ້າໜຽວດຳເດີທຸກຄົນ ເຂົ້າໜຽວດຳ ຫຼືວ່າເຂົ້າກ່ຳເນາະ. ນີ້ งามๆเลยพี่น้องเอ้ยไฮนี่เนาะ งามแต่ไฮนี่แหละไฮอื่นก็มีแต่หยา ข้าวเหนียวดำจ้า ข้าวกำเนาะงามๆเลย โดยเนาะตอนนี้สาวมิกาได้มาฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยฮ้อนเนาะเนาะ นี่เราเก็บมาเรียบร้อยแล้ว มีทั้งผักคะผักสะแงงเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ นี่ ผักคะ โอ้ยน้ำปากมือ เดี๋ยวเราสิมาทำการ ซอยหน่อไม้เนาะ ซอยซอยแล้วก็จะไปล่างแล้วก็ต้มเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทำการซอยเลย เอาข้างต้มน้ำไว้กะ ฮ้อนไปที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็สิ เสิร์ฟหน่อไม้ใส่เลยเนาะ เสิร์ฟหน่อไม้ลงต้มเลยพี่น้อง ปิดฝาไว้นะ ถ้ารอมันจืดจังเลยพี่น้อง มีการมาเตรียม มะอึเนาะใส่ แกงหน่อไม้ใส่มะอึ ซอยเป็นตอนๆเลยเนาะ แกงหน่อไม้ใส่มะอึใส่ผักคะจ้า โดยเนาะระหว่างที่ เรารอ ต้มหน่อไม้จืดเราก็สิมา ตำข้าวเบือยานางใส่เลยเนาะอันนี้เราใส่ข้าวเบือลงไปแล้ว แต่ว่า ข้าวบ่มียานางเนาะ สามีบ่มียานางเนาะมื้อนี้ สามีสิแกงใส่ ใบมะพริกเนาะ ใบมะพริกแล้วก็ ใบมะบวบเนาะ สามีสิแกงใส่ใบมะพริกกับใบมะบวบเพราะว่า บ่มีใบยานางเนาะ ก่อนอื่นก็ซอยก่อนเนาะ เพื่อมันจะได้ตำง่ายๆ ใส่พริกพร้อมเนาะ ใส่พริกกะใส่บัหลายเนาะใส่ประมาณ10เม็ดเม็ดใหญ่ๆเลยเนาะ ใส่ประมาณ10พอ โดยหน่อไม้เขาก็ต้มจืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ครีมมันแล้ว จืดแล้วเขาก็ เอาน้ำยานางใส่เลยเนาะ น้ำยานาง ใส่น้ำล้างครกพร้อมเนาะ แล้วก็ ไปข้างไฟเลยเนาะ เอาไปข้างไฟเลย โดยแล้วก็ข้างหม้อเลยเนาะ ฟ้าไว้จุไผ่ใส่เนาะพี่น้อง ใส่มังอึลงเลยเนาะ ใส่มังอึลงพร้อมกันเลย แล้วก็คนหน่อยหนึ่งพี่น้อง ปิดฝาไว้ก่อนให้มันร้อนก่อนเขาจัง มาใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกเลยเนาะทุกคน หม้อก็เริ่มร้อนแล้ว แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกเลย ต้มไว้ ปิดฝาไว้ก่อน มะอึกระเปื่อยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย ก็เอาผักคะลงใส่เลยเนาะผักสะแงงเขาเก็บมาก็จนเหี่ยวพี่น้องเลย เอาผักคะใส่ นะลืมใส่แป้งนัวเลยเนาะ เอาแป้งนัวใส่กันเด้อเนาะ ลืมใส่แป้งนัวเลย ใส่ชูรสแป้งนัวจ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายๆก็แซ่บหลายๆเนาะ ปิดฝาแล้วก็ปรุงลงเลยจ้า โดยแกงหน่อไม้สามีกะแล้วแล้วเนาะ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆพี่น้องเลย ใส่ ผักคะใส่ผักสะแงงเนาะแกงหน่อไม้สังไพเนาะ ไปตักใส่ถ้วยไปกินกันเลย เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันเนาะ เป็นแต่แซ่บขนาด เอาตอนผักคะพี่น้อง สามิกมักกินเนาะ ที่ตอนผักคะ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆจ้า แล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องมาจ้ามากินข้าวนำกันเด้อ แกงหน่อไม้แซ่บๆจ้า ผักคะเนาะ ขออนุญาตใส่มือด้วยนะจ้ะ แกงหน่อไม้แซ่บๆเด้อจ้ะเด้อเนาะ แกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆเลยพี่น้องแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ แซ่บๆเนาะ แซ่บขนาดพี่น้องเลย กินน้ำเทียงแกงก็ฮ้อน บรรยากาศก็ฮ้อน เข้ากันคักนะ โดยสำหรับคลิปนี้สาวมิกขอลาไปก่อนเด้อเนาะขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปสาวมิกเนาะสำหรับคลิปนี้สาวมิกขอลาไปก่อนสำบายดี